สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2567 นะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาหาพ่ออยากดัง ดังสมซื่อนะครับท่านผู้ชม เข้ามา 3 งวดติดนะครับ สูตรล็อก 9 คู่พ่ออยากดังนะครับ ตั้งแต่ 21 นะครับ 43 แล้วก็มา 21 อีกครับ งวดที่ผ่านมาตรงๆ นะครับ เอา มื้อนี้เดินทางมาแล้วนะครับผม เอฟซีกะถามกะรอ ว่าอยากให้บ่าวเฒ่ามาหาพ่อเพิ่นไวๆ นะครับ เพื่อจะได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่าเข้ามาแล้ว 3 งวด โอ้ เอา พ่อสวัสดีครับผม พ่อ สวัสดีครับ <laughs> เอา ท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ามีน้ำใจให้พ่อนะครับผม น้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เด้อพ่อเด้อ นะครับ ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าพ่อ <laughs> ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า พ่อหันมาพี้ หันหน้ามาพี้ เอฟซี นะครับ
โชคดี
มื้อนี้โชคดีนะพ่อ ให้โชคดี โชคดีปลายปีแล้ว ปีใหม่โชคดีอีก เอา ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่ครับ สูตรล็อก 9 คู่ พ่ออยากดังนะ พ่อเพิ่นเน้นให้คือตัวเน้นคือ 54 กับ 87 แต่ว่าในเก้าคู่นี่ครับท่านผู้ชม ถามมาคือมาตรงๆ 21 มาอีกแล้วเนาะพ่อเนาะ เอาว่าจับให้เอฟซีโชว์เพิ่นเนี่ย ยามเข้าเฮาก็โชว์ เอาไว้ข้างๆ พ่อ ไว้ข้าง หันหน้ารอๆ มาพ่อ นี่ อุ้ย ยังแข็งแรง ยังหล่อท่านผู้ชม จักปีแล้วครับพ่อ
89
บ่แม่น 90 แล้วบ่พ่อ เห็นพ่อว่า 90 แล้ว
ปีใหม่นี่แล้ว
ปีใหม่นี่จะ 90
ใกล้ฮอดแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วติพ่อ หนาวนะพ่อเนาะ บ้านเฮาอากาศเย็น อากาศเย็นท่านผู้ชม จังได๋พ่อ งวดนี้ได้คือเก่า
ได้คือเก่า
สูตรล็อกพ่อ พ่อเพิ่นให้ พ่อมื้อนั้นน่ะ พ่อให้สูตรล่างผมไป ผมไปลงสูตรล่างในบ่เข้าท่านผู้ชม แต่ว่าสูตรนี่จะเป็นเน้นบน มาได้ทั้งบนทั้งล่าง แม่นบ่พ่อ
เอาสูตรเดียวก็ยังว่านำแต่สูตรบนเท่านั้น
สูตรนี้
สูตรล่างบ่เอา มันจะมาเอง
คือว่าสูตรนี่ท่านผู้ชม 3 งวดแล้วนะครับ ตั้งแต่ 21 มา 43 แล้วก็มา 21 อีกนะครับ เข้า 3 งวดติด เอา งวดนี้พ่อ ได้คือเก่า
ได้คือเก่า เอา เขียน
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนนะครับท่านผู้ชม มีตัวใดพ่อ
ฮะ
ตัวใดเนี่ย
74
774 ครับผม
85
74 85
96
96
07
07
8 18
07 18 ครับ
18 18 19 18 เดี๋ยวก่อนเด้อ
18 อะ 29 เอิ้นบ่พ่อ
เออ 29 ลืม
<laughs> เออ สูตรบ่าวเฒ่าฮู้สูตรนำพ่อเพิ่นอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
29
ครับ
เออ 29
หันมาพี้พ่อ
29 30
29 30
41
41
52
52
จบ
ก็จะลงที่ 63 เออ ท่านผู้ชม เป็นสูตรบวกนะครับ พ่อเพิ่นก็สอนบ่าวเฒ่ามาแล้ว เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะเขียนให้นะครับ งวดที่แล้วชุดบนมันออก 63
63
นะครับท่านผู้ชม สูตรของพ่อ สูตรล็อกของพ่อ ก็จะได้ 74 นะครับ 85 96 บ่พ่อ
เออ 96
07
07
18
18 29
29
31
30 ตัวพ่อ
30
30 เออ
30
41
41 52
52
จบ
เออ เน้นคู่ใดพ่อ
บ่เน้น มันเอาไปจังซี่โลด
ไปทั้งเก้าคู่เลย
เออ เก้าโลด มันบอกไปกับบ่ถืก มันก็ออกอยู่ไหนคือเขา
คือว่าถ้าเน้นไปมัน
เขาเน้นไปคือมันบ่ถืกตามเป้า บ่ต้องเน้น เอาไปซื้อไปมันโต
ในเก้าคู่นี่ติดไปเลยเอา
เออ ซื้อไป
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เด้อ ท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมา
ที่ซื้อ 74 86 ซื้ออย่างละใบ
ลอตเตอรี่หาติดไปเลย
เออ เก้าใบ
เก้าใบ
ตบโลด
โอ้ แต่ว่าบ่มีตัวมักในใจบ่พ่อ
มันมักอยู่ มันบ่ตรงเลย แล้วบ่อยากเว้า
<laughs> คืองวดที่แล้วนี่พ่อเพิ่นมัก
เออ
54 กับ
54 ว่าจะมา 54
เนาะพ่อ
มันจังได๋ไป 63
63
นั่น
พันมาตัว 21 ทีเนาะพ่อเนาะ
เออ มาตัว 21
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนนะครับผม เอา บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วท่านผู้ชม พ่ออยากดังนะครับ 2 มกราคม 2568 นะครับ
เออ
74 มาพ่อ
74
74 85 96 07 18 29 30 41 52 นะครับ ล็อกเก้าคู่ตรงๆ บนล่าง
เออ
นะครับ ถ้าเน้น เน้นคู่ใด มักคู่ใดก็พ่อ
52
ตัวใดพ่อ
52
นี่บ่พ่อ
เออ มาตัวนี้
มาตัวนี้
เออ เพราะว่ามันออก 6 ไปแล้วเด้
ออก 6 ไปแล้ว มักคู่เดียวนี่บ่พ่อ
บ่ มัก <laughs> จังว่าคัน คือจังว่าคันมันสิออก เฮาว่าสิออก มันบ่ออก มันไปออกตัวขันไตไปเรื่อยนะ
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่มักแน่ ซื้อเอาโลด เออ ลอตเตอรี่นี่พอซื้อถืกเป้าโลด บ่ล่างก็บน
ลอตเตอรี่นี่ไว้เลยท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่า
เออ
เอ้า หามีตัวมักอีกคู่หนึ่ง มักตัวใดพ่อ หาเอฟซีเพิ่นอยากได้น้อยคู่
41
41 เอา พ่อเพิ่นเน้นให้ 41 กับ 52 เท่านั้น
เออ เท่านั้นน่ะ มองมัน คันมันไปซื้อก็ได้
แต่ว่าเก้าคู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยบ่พ่อ
เออ หาไปเลย ลงเก้าคู่นี่ลงถืกเปาะโลด
ถืกเปาะ คืองวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม
มันมาตรง
เห็นไหมครับ งวดที่แล้วนี่
ล่างก็อยู่นี่ บนก็อยู่นี่ เฮากลับ
21 เก้าคู่นี่ติดไว้เลย
ติดไปเลย บ่มีพลาด
บ่มีพลาด
ก็ได้ ฝันเกี่ยวอยู่
ฝันจังได๋พ่อ
ฝันว่าได้บวช
ฝันว่าได้บวช
เออ ไปปฏิบัติธรรม อันถ้ำกะโลงแม่
ครับ
ไปพวกใส่บาตรให้ มีแต่พวกผีแม่
โอ้
ผู้ตายไปเห็นหมดแม่
ผู้ตายไป
เออ ใส่บาตรให้แม่
ใส่บาตรให้พ่อ
เออ
ฝันว่าได้ไปบวชอยู่พุ้น
เออ บวชแล้ว บวชแล้วเลยไปทำปฏิบัติธรรม หมู่พระหลายๆ
บาดนี้
บาด
บาดที่มาใส่บาตร ใส่บาตรให้พ่อมีแต่ผี
มีแต่ผี
ฝัน เอ้า ตีเป็นตัวใดล่ะพ่อ ฝันจังซี่
บาดนี้ยายหนึ่งถืออันกะลัง กะลังใส่เขามาใส่บาตรแม่
ครับ
เดี๋ยวมันอันแม่นแม่นยิ่งถือนี่
ครับ
อย่างนั้นก็ 40 41 นี่ละ
40 41
เออ แต่ว่ามันบ่ มันบ่มี มีแต่ 41
มันบ่มี มีแต่ 41
เออ มันกาว่าเตียวหนึ่ง
ครับ
เออ
คือเตียวหนึ่งพ่อ
อ๋อ 41 41 ก็เฮาซื้อกลับว่า 14
ครับ
เออ 14 41
ครับ
เออ นี่ละ เฮาแปลสองตัวนี่
แปลสองตัวนี้
ก็ว่าเฮาว่าสิ 41 นี่ละ
ครับผม
เออ แต่มันสิแม่นหรือบ่แม่นก็อยู่ในนี่บ่ แต่ว่ามีแต่พวกผี
แต่ว่าในนี่นี่พ่อมั่นใจว่าถูกอีก
เออ ถูกอีก
มันสามงวดเลยดิพ่อ
สาม
ถ้าได้เข้านี่เข้าจักงวดก็พ่อ
เข้าตนตลอด อันตนงวดเดียวเท่านั้น เดี๋ยวนี้บ่ทันตนนั้น
ว่า
เออ
ถ้าเข้านี่จะเข้าจักงวด ถ้าเข้านี่
เข้าไปตลอดห้วย
เข้าตลอด
เออ
อันนี้สามงวดเลยดิ
มันสามอยู่ แต่ว่า แต่มันออกมานี่ มันบ่ทันเตือนได้ใส่อีกเทื่อนี่ แต่อันสุดศูนย์มานี่
งวดนี้จะเข้าอีกบ่งวดเนี่ย
เข้า
เออ
แน่นอน ฝันดีเด้
ฝันดีที่พ่อ ฝันว่าได้ไปบวช
เออ ไปบวช ไปใส่บาตร ไปปฏิบัติธรรม เฮาไปทั้งศีลทั้งธรรมเด้
ครับผม
เทวดาเพิ่นช่วยเฮา
ครับ เอา
มีถืกรอบนี้
ถืกอีก เอา ท่านผู้ชม ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยเนาะพ่อเนาะ
หาลอตเตอรี่ไปเลย
เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
คันบ่ถืกล่างก็ถืกบนรถ
<laughs> เข้ามาแล้ว
เออ คันบ่ถืกก็ถืก พองั้นก็ถืกท้ายสามตัว
เข้ามาแล้วสามงวดท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาแล้วสามงวด
เออ เอาแต่ซุ่มมันโดนเนี่ย
เข้ามาแล้วสามงวดนี้ งวดที่แล้วนี่ครับ 21 ตรงๆ เข้ามาตั้งแต่ 21 43 แล้วก็มา 21 อีกนะครับ สูตรล็อกเก้าคู่ตรงๆนะครับ สูตรพ่ออยากดังนะครับ บ่าวเฒ่าก็ได้สูตรนำพ่อเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยากมาคุยมาถามนำพ่อเพิ่น ให้พ่อเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับ ฝันดี ถ้าเขาจะงวดต่องวดพ่อ 7 หรือ 8 งวด หรือเขาตลอด
ตลอดห่วย
เขาตลอด
เออ คันฮอดมันตวนแม่นโลด นั่นจอดหั้น มันเฮาตั้งต้นไม้ คันมันออกต้นรุ่น คันมันถืกก็ถืกไปเลย
คือว่าถ้ามันได้หลุดจะหลุดอยู่งวดหนึ่ง
เออ งวดเดียว
โตนอยู่งวดหนึ่ง
เออ ตามซื้อมานี่
บาดถ้าได้เข้าแล้วมันก็จะเข้ายาวไปเลย
เข้าไปยาวไปเลย จังว่า เขาว่าซื้อถึงไหลมันยังลอตเตอรี่ ห่วย นี่บ่แน่นอน ของบ่มีหัก
พ่อ แต่ว่าสูตรล่างที่ผมเอาไปลงเนี่ย ล่างบ่ค่อยเข้านะพ่อเนาะแต่ว่าสูตรนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
บ่ เออ มาทั้งล่าง
สูตรมาได้
เพราะว่าเฮากลับไป
ครับ
มันเป็นเลยได้เป็น 18 จังว่าเขาบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเขาบ่ถืก เขาไปกันเอาสองตัวหั่น มันถืกก็ยังบอกอยู่
มันต้องทั้งชุดนี้เลย
เอาทั้งชุดซื้อไปเลย
เก้าคู่
อันที่ไปเรียกซื้อนั่น เว้ย มันก็บ่ถืกแล้ว <laughs> อันนี้มันหลายตัวก็ยังเว้าให้ฟังอยู่
เอาท่านผู้ชม
คันบ่ถืกตัวกลับมันต้องถืกตัวบ่อันตัวโกงบัด
นะครับ แต่ว่ามาตรงๆนะที่พ่อ นั่น มาตรงๆ สามงวดเด้
แต่มาตรงๆ นี่หรอ
มาตรงๆ
เออ
เอาท่านผู้ชม พ่ออยากดังนะครับ งวดวันที่ 2 มกราคม 2500
วันที่ 2 ที่
แม่นพ่อ 2 มกราคม 2568 นะครับผม
คือว่าวันที่ 30
บ่ครับ
เนี่ย
74 85
มันมาสองเลย
ครับ
หา มาหา 52
74 85 96
เออ
07
เออ
18 29 30 41 52 นะครับ ล็อกเก้าคู่ตรงๆ บนล่างนะครับท่านผู้ชม
นั่นนะ
มาตรงๆ สามงวดแล้วแต่ว่าพ่อเพิ่นว่าที่จริงพ่อเพิ่นว่าอยากให้หาลอตเตอรี่ไปเลยนะครับ
เออ
ทั้งเก้าคู่
หาไปเลย หาเรียกไปโลด แต่มื้อที่แรกปีละ
แต่ว่าพ่อ
มันจะหาไง
แต่ว่าถ้าพ่อมัก พ่อมัก 52 กับ 41 เอานะครับท่านผู้ชม
หาไปเลย
ขอบคุณครับพ่อ เอาพ่อใส่หมวกกันพ่อจังรอ ใส่หมวกจังรอ เออ นาน <laughs> เออ เอา ขอบคุณ ขอบคุณพ่ออยากดังท่านผู้ชมนะผม ให้โชคให้หมานต้นปีนะพ่อเนาะ
เออ เมื่องัน 54 มาเมื่องัน เอาเงินมาเมื่องัน 54 หัวก็มา
เอานะครับ ให้โชคให้หมานนะพ่อเนาะ ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงท่านผู้ชมนะครับ เอาสวัสดีครับ
อยู่ดีมีแฮง เมื่อคืนนี่ก็ฝัน